ตั้งเป้าหมายไว้ว่าป๊าป๊าผมมีเท่าไหร่ อย่างน้อยผมต้องมีได้มากกว่าเขาสองเท่า
แพทริก ปวริศถูกชื่นชมทัศนคติและความคิดดีมากหลังจากบอกเป้าหมายที่ชัดเจนของตัวเอง โดยงานนี้หนุ่มแพทริก ปวริศหรือแพทริก the one you know ได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของตัวเอง โดยได้พูดถึงเป้าหมายการใช้ชีวิตของหนุ่มแพทริก ซึ่งหนุ่มแพทริกเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเลยนะ ไม่เคยได้บอกใคร แบบจริงๆแล้วผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าป๊าป๊าผมมีเท่าไหร่ อย่างน้อยผมต้องมีได้มากกว่าเขาสองเท่า มันไม่ใช่การเอาชนะเขาหรืออะไรนะ แต่มันคือสิ่งที่เราจะทำให้เขาดีใจมากที่สุดเลย คือเห็นว่าลูกตัวเองทำได้ดีกว่าเขา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงพ่อแม่สมัยนี้อยากส่งลูกตัวเองได้เรียนที่ดีกว่าเขา ได้ทำอะไรที่ดีกว่า แต่ทำกิจกรรมที่แต่ก่อนเขาไม่เคยทำ แต่ให้ลูกตัวเองได้ทำ คือมันเหมือนกับการที่ได้ไปไกลกว่าเขานั่นเอง คือสิ่งที่พ่อแม่น่าจะดีใจ คือการได้เห็นลูกของตัวเองได้ไปไกลกว่าเขา ซึ่งแน่นอนว่าหน้าตาของหนุ่มแพทริกดูจริงจังอย่างมากเลยทีเดียว และดูตั้งเป้าหมายพร้อมพุ่งชนมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าหนุ่มแพทริกเองก็เป็นหนุ่มที่เวลาตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ดูตั้งใจอย่างมาก เหมือนตอนที่จีบสาวเบส ก่อนหน้านี้ก็ดูตั้งใจก่อนที่เกือบจะประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายก็ต้องมีการพูดคุยกันไม่ตรงกัน และสุดท้ายต้อง unfollow และแยกย้ายกันไป และหนุ่มแพทริกก็มีแต่ความคิดถึงและเป็นห่วงสาวเบสตลอดมานั่นเองค่ะ แต่มั่นใจว่าในอนาคตทั้งหนุ่มแพทริกและสาวเบสอาจจะเป็นเพื่อนกันได้ แต่ก็อยู่ที่สาวเบส เพราะมั่นใจว่าสาวเบสก็มีเหตุผลของตัวเองที่ทำให้ unfollow ไปนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณแพทริกปวริศและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ